โอ้โห เครียดอะไรขนาดนั้นน่ะ
ได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยินดิดังถึงปากซอยแล้ว
ฮะ ดาวปากซอย
แล้วนี่คุณกำลังไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนอะ ว่าจะ เดินเล่นเรื่อยไป
งั้นเรา ไปเดินเล่นเรื่อยเปื่อยด้วยคนได้ปะ ที่เป็นไรปะเนี่ย เล่าให้ฟังได้นะ
มีเรื่องงานให้คิดนิดหน่อยอะ จริงๆมันก็ไม่นิดหน่อยหรอกมันเยอะมากด้วยแหละก็เลยอยู่ในบ้านแล้วมันก็คิดวนไปวนมาเลยคิดว่าจะออกมาข้างนอกแล้วมันจะได้หยุดคิดแต่ว่า ตอนนี้มันก็ยังคิดอยู่ดีแล้วมันก็คิดแบบ ไปวนไปแล้วมันไม่หยุด
นี่เราช่วยอะไรได้บ้างไหมเนี่ย เป็นที่ระบายอารมณ์ให้ช่วยไหมโอ๊ย เอางี้เลยเหรอ
ไม่เห็นช่วยเลย
ก็ไม่ช่วยเลยดิเจ็บเนี่ย
เอาเป็นว่า ให้อยู่ตรงนี้ก็พอ ให้เรารู้สึกว่า เราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้คนเดียว
ได้ดิ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตเราไม่มีความสุขเลย คือเราอะ มีอะไรต้องรับผิดชอบเยอะมากๆเลยอะคือถ้าเราทำยอดในรายการตกเรามีสิทธิ์ที่จะถูกไล่ออกได้อะแต่ถ้ามันเป็นเราคนเดียวเราจะไม่แคร์อะไรเลยเว้ยเราสามารถอดทนได้เหนื่อยแค่ไหนเราก็ไหวแต่นี่คือเรามี แม่ที่ต้องดูแล มันไม่ใช่แม่คนเดียวแล้วมันมีพี่ชายซึ่ง พี่ชายเนี่ยยังตั้งตัวไม่ได้คือเราทิ้งใครไม่ได้เลยสักคน
เข้าใจ เข้าใจ ก็ พอชีวิตมันมีเรื่องเงินมาเกี่ยว เหตุผลอย่างอื่นมันก็ดู มีน้ำหนักเลยนะ แต่นับไหวใช่ไหมฮะ
ไหวเหรอ
อะไรที่หล่นหาย ไม่รู้เลยว่าเธอ